ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย วิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนทอผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน บ้านหนองบ่อจังหวัดอุบลราชธานี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พลพันธ์ เลิศจันทรางกูร ผู้ช่วยเลขานุการในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัลยาณุพันธ์ รองประธานมูลนิธิ บ้านนกกระจาบ พร้อมด้วยนางประคองบุญขจร ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าตำบลหนองบ่อ และสมาชิกกลุ่ม ได้ร่วมกันยืนไว้อาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระมารดาแห่งไหมไทย ที่ได้ทรงส่งเสริมอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สืบสานภูมิปัญญาไทยให้ยั่งยืน โดยผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มก็จะมีผ้ามัดหมี่ลายปราสาทผึ้ง สะท้อนวิถีชีวิตของคนชุมชน ผ้ากาบบัวซึ่งจะทอเป็นลายปราสาทผึ้งผสมกับลายพระราชทาน และผ้าลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ มีลักษณะเป็นสีดำล้วน มีมาจากความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ได้ถ่ายทอดส่งต่อกันมาถึงลูกหลาน โดยพระองค์ท่านทรงส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างกว้างขวาง เพื่อแก้ปัญหาความยากจน และเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ซึ่งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้รับการตรวจประเมิน เพื่อให้การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ตรานกยูงพระราชทาน ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์